ไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในระดับภูมิภาคนะครับที่ผมได้มีโอกาสทำแล้วเนี่ยนะครับหรือแม้แต่ในระดับโลกเองก็ตามเนี่ยนะครับผมยังคิดว่าผมผมผมยังยังมีแรงนะครับและยังมีแรงจูงใจนะครับมีแรงผลักดันที่จะทำ ผมมีลูกหลานเนี่ยนะครับผมเขียนหนังสือเนี่ยผมจะบอกบอกอยู่ตลอดเวลาเลยว่าผมหวังว่าให้ลูกหลานผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ผมคุ้นเคยนะครับในสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยนะครับในสังคมที่ดีมีความสุขเนี่ยนะครับเหมือนกับที่ผมได้มีโอกาส แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็รู้ว่ามันโลกมันให้มันไปอยู่ในสถานะที่มันอยู่เฉยๆเนี่ยมันคงไม่ได้นะครับแต่มันมันก็จำเป็นที่ต้องปรับเนี่ยนะครับให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย นะครับ
พลเมืองคนกล้า ด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ